สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมที่เดิมกับซีกันครับผมวันนี้อยู่กับการ Anime Reaction เรื่อง Izetta แม่มดคนสุดท้ายกับตอนที่10แล้วผมเหลือ2ตอนเท่านั้นที่จะจบแล้วนะครับผมน่าจะจบตอนที่10มาวันเสาร์ใช่ไหมน่าจะจบวันที่17นะครับผมก็ จบเรื่องแรกเลยของซีซั่นนี้เรื่องแรกบอกว่าแล้วก็จบเรื่องสุดท้ายคือนาซึเนโกะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วที่จริงมันควรตอนนี้ล่าสุดควรจะเป็นตอนที่9แล้วแต่ว่า ประมาณตอน น่าจะตอนที่7ของตอนที่8ของ7ของอาทิตย์นู่นนะอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งที่จริงๆควรจะถ่ายตอนที่4ตอนนั้นช่วงนั้นนาซึเนะงดมั้งครับน่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตรงนี้มันตอนที่8อ่ะ เพราะล่าสุดตอนนี้ตอนที่8นะ เนี่ยนัซึเนะตอนล่าสุดนี้มาตอนที่8แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายต่อนั้นแต่ตอนนี้รออาคาตินายมาก่อนแล้วก็ รอนัซึเนะมาว่าอาคาตินายไม่มาพรุ่งนี้ภายในประมาณช่วงเช้าๆนี่ผมจะถ่ายนาซึเนโกก่อนนะครับผม นาซึเนะภาค5ไม่เสียเวลาดูกันแล้วครับว่า5เสียงไม่ต้องออกคลิปขออภัยด้วยครับมันจะดีเลยประมาณนิดนึงนะครับผมสังเกตด้วยว่า5เสียง5ซับมันออกไปก่อนนะผมยังพูดต่อถ้าผมพูดก่อนแล้วซับ และผมไม่พูดคำว่าขอโทษนะแสดงว่าผมอ่านผมไอเสียงไม่ตรงกับคลิปแล้วนะครับผม มันจะดีเลยประมาณนิดนึงนะถ้ากล้องภาพเบลอขออภัยผมไม่ได้เช็คก่อนนะโอเคครับไม่เสียเวลาดูกันแล้วครับผมมา อีกสักตาครับผม <laughs> ทำใจดูตอนนี้ไม่ได้กูเห็นสภาพแล้วครับผมเช็คดูนะ เดี๋ยวผมจะพยายามลดของความแสงเงาของไอ้ภาพที่ไอ้ภาพของน้องสาวของจีแมนมาโอโนเทสเมนต์ออกประมาณนิดนึงแล้วมันจะค่อยๆเห็นนะมันสมัยก่อนนะครับ จริงๆฮะเหมือนสมัยเมื่อทำเมื่อพฤษภามิถุนานู่นนะฮะนานมาก <laughs> นะผมไม่เสียเวลาดูกันเลยครับผม มาครับเหตุการณ์ตอนที่แล้วครับผมที่แม่มดสีขาวมาถล่มอีสตัคครับผม เละตุ้มเป๊ะครับผม ไปจับตัวราชินีมา ใครกล้าขัดขืนฆ่าให้หมดนะครับผมทหารนะผม อุ้ยโดนถล่มอะ ทางนี้ไปก่อน โอเคครับช่วงนี้จะ4 ทุ่มแล้วไงผมก็เลยง่วงผิดปกติแหละ ไม่คิดเลยว่าจริงๆต้องมาใช้มัน เรากำลังหลบหนีทิ้งให้ผู้ติดตามกับประชาชนไว้ข้างหลังงั้นเหรอ ขอโทษนะพี่ค่ะ ถ้าถูกศัตรูจับได้คงรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ โดนข่มขืนนะผู้หญิงนะรู้อยู่แล้วล่ะ เขาคงไม่ฆ่าผู้หญิงอยู่นะขอให้ปลอดภัยนะอิสตา เมียนะ <laughs> จะพูดอย่างนี้เลยอนิเมะการ์ตูนนะผมผู้ซับอิสตาที่ผมมาเร็วสุด <laughs> พูดตรงว่ามาเร็วสุด ส่วนดิฟเตอร์เอเคซับมาเร็วสุดครับผม ไอ้ค่ายไหนที่มีซับเพลง OP วะ <laughs> จำไม่ได้แล้วฮะ โอโลโลชิราฮิ ดาราเต ติกาซาชิตะกาเซกาการาราโบโลกิบะเตกาโนเตสิชิซาโบโลชิตะมิตามิตามาเนเตโคเตกุอสุรกกาโชโอโซโกเกชิมานิฟักกิฟักมาก่อนเลย มาคอเดอะไลท์ครับผมเพลง OP ของ เอสตาครับผม ช่วงอะไรเนี่ยแหละ โอกาลีได้มา เพลงไอ้ร้องไอ้พี่เมื่อกี้สวนสนุกกันแหละ โคตรชอบเลย ตอยิสโว ชิชิแก คอนเลยของแม่มดครับผมตอนนี้เอาระเบิดพ่ายแพ้แล้วเหรอ เป็นความจริงหรือเปล่า ติดต่อสู่บัญชาการสูงสุดได้ไหมไม่ได้ครับพวกเขาไม่ตอบกลับเลยโอเคครับพยายามต่อไปครับท่าน เดี๋ยวครับผม อุ้ยนั่นไงโดนเลย ตายไหมนั่นน่ะ ไม่เหลือครับผม ตอนจังสักนะคงไม่เหลือนะนั่นไงแม่มดสีขาวครับผม ชื่อว่าอะไรวะจำไม่ได้ มันเพิ่งมาโผล่แค่ตอนเดียว แต่แถมโมเอะด้วย ซึนกูแบบกูอยากเห็นความรุนแรงเฮ้ยตายไม่ใช่เหรอ ระเบิด <laughs> เล่นน่ากลัวแล้วระเบิดน้ำวิถีด้วยนะมึง ไม่เหลือนะผม เอสตามาเบิกค่ะลงนรกกันไปซะ เห็นนะเห็นมนุษย์ครับผม เห็นมันย่อมไม่ได้ครับผม นี่ฮะลำแสงเอาตอนนะไม่รู้ว่าไม่ใช่ป่ะถูกป่ะตุ้มโอ้โห ถ้ามึงจะแรงขนาดนี้ มึงปล่อยแค่กระติ้วดึงมึงมาเป็นเหมือนระเบิด TNT 5 ลูก เราจะรู้นะเกิดอะไรขึ้นนะมีเขตชุมชนในขณะเดียวกันพื้นที่ใกล้ชายแดนนะผม ก็เละเหมือนกันนะอย่างที่เห็นนะ เดี๋ยวตุ้มไปครับผม เหยียบศพป่ะนั่นน่ะ โหดูสภาพอีกสักตาครับผมตายอ่ะดูจากทรงนี้ฮะ ก็รัดคอนี่โอ้โหทำไมต้องไปโฟกัสตรงนั้นด้วยล่ะอิจฉาเหรอ <laughs> ตรงนั้นด้วย โหเลือดไหลขนาดนี้คงไม่ตายก็บ้าแล้วฮะ เอาวะเอาไงต่อ แต่ว่าจะเตรียมจับตัวป่ะโอ้ชัดเจนเลยอยู่นั่นไง พวกมันจะเอาเธอไปแล้วเราจะปิดชายหญิงก่อนได้นะคะแต่พวกมันเยอะเกินไปน่ะจะบุกทะลวงเข้าไป คุณเอซากลับมาแล้วถอยไปชายแดนเลยครับพี่คะ สู้พวกมันทั้งหมดคงไม่ไหวหรอกคงไม่มีทางเลือกสินะ เดี๋ยวราชาของเราสนับสนุนเราด้วยวัด เฮ้ยเครื่องบินว่ะฝ่ายเราเหรอ เอาฝ่ายเราว่ะ ยิงครับผม แป๊บนึงครับ ฟัก
นี่คืออะไรเนี่ย
ก็สักครู่ นึกว่าจะไม่กดอยู่ เกือบแล้วมาครับผม โอเคแป๊บเดียว เอา โอ้ตายครับผม มาช่วยครับมาช่วย ตอบบุญคุณเนี่ย sniper ยิง โอ้โห ยิงหัวกันกระสุนทะลุเลยฮะ อีสตาร์
โอ้ย
มาทำเพื่อนี้บุญคุณนะฮะ อันนี้โอ้ฝ่ายเรานี่หว่า
โอ้ย
จะโดนสอยไปเนี่ย ตามเอง จะช่วยพวกเรามากแล้ว การนี้จะช่วยเธอบ้างครับอ๋อตอบแทนโอ้โหขอฝากด้วย
ไฟอันนี้นะมันแสบตาจริง
โอ้โห ฝ่ายที่รอดอยู่ก็โดนจับนะผม ชาวบ้านอยู่รอดเลยไปเนี่ย เด็กๆฮะ เยอรมันมาแล้วผม โอ้เตรียมปืนไว้เลยฮะ โหด พวกมันมาแล้วล่ะ นี่เมดนี่หว่า สภาพเละตุ้มเป๊ะผม ซื้อมือของแม่มดขาว ที่ชื่ออะไรวะ ลืมเหมือนกัน เสียงนี้ยังยันเลยฮะ มาครับผม อะไรนะ ตอนนั้นไม่ความจริงเหรอ น้องชนีปลอดภัยหรือเปล่า หายไปเหรอ ท่านทูต ยายขวัญยังคิดจริงๆไว้จริงๆนะ อีกไม่นานคนโผล่มา แล้วเขายึด แลนเบิร์กเหรอ นะผม เยี่ยมมากโซฟีมาโซฟีนี่ว่าฉันไม่เคยพอใจแบบนี้มาตั้งแต่ส่งอาวุธสมาชิกเข้าก่อนเข้าค่ายกักกันแล้วล่ะ เราจะทำการกระจายภาพและม้วนฟิล์มให้กับสำนักพิมพ์แล้วล่ะ และลงภาพยนตร์ที่54แห่งในลง62ภาษาแล้วครับต้องมีบทความเพิ่มขึ้นแน่ๆทุกรายงานเกี่ยวกับพลังของแม่มดเยสตังนั้นกระจายไปไกลแล้วล่ะ ยิ่งทำให้ชัยชนะของเรายิ่งรวดไปอีกครับ เกือบดีแล้วล่ะแต่ติดเรื่องที่แม่มดและอุชนีหนีไปได้เนี่ย ก็ยังดีอยู่นะ ก็ถึงเวลาที่เราไปไล่บี้พวกมันทิ้งซะนะ นี่นายจะทำตามสัญญาไว้ใช่ไหมล่ะ ทำตามสัญญาอะไรวะยังอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับโซฟีเนี่ยหุบปากซะ หุบปากเลยฉันไม่ <laughs> ด่าแรงนะเนี่ย ด่าแรงแล้วเนี่ยไม่ก็กลัวเลยสินะ แต่นี่แหละที่ฉันชอบนะ ฉันคูคนที่จะทำลายประเทศนั้น ฉันอยากให้ราชินีกับพวกมันที่เหลือลื่นรถออกเซนเซอร์โบ <laughs> นะครับผมเข้าใจแล้วเซนเซอร์โบสิ้นหวังครับผมแต่ต้องรอสักพักก่อน ฉันมีวิธีเด็ดที่จะทำให้เรื่องแบบนี้เป็นจริงเดี๋ยวงาน นึกถึงเซนเซอร์โบนึกถึงดอกการาป้าแล้วผมอยากพูดถึงเบอร์พนันแล้วก็ทำให้ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันเลือกตำแหน่งให้นายเป็นพันโทจากความทุ่มเทของนายนะ ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ต้องขอบคุณที่นายทำให้เรามีแม่มด จากการคิดเรื่องอาวุธใหม่และวิธีให้มันคล้ายคลึงกับเธอ เช่นนั้น ยังไงก็ตามเกี่ยวกับแม่มดตอนนี้อยู่ภายใต้ของควบคุมของโรงงานนะ ฉันจะเป็นผู้ออกคำสั่งด้วยตัวเอง มีอะไรหรือ มีอะไรที่ยังไม่พอใจหรือ ไม่ครับ ผมรับทราบครับ โซฟีบอกกูตกใจเลยแม่มดขาวผู้คือผู้ทรยศเหรอ หลานอ่ะจะต้องไม่เป็นอย่างเธอเด็ดขาดอ่ะแม่มดขาวคือพูดถึงคนนี้เปล่าวะ โซฟีเหรอ เธอใช้พลังเพื่อจะเข้ายุ่งเกี่ยวกับโลกมนุษย์น่ะ นั่นคือการทรยศเหรอคะ ไม่ใช่แค่นั้นหรอก เพื่อที่จะชนะศึกเธอได้ขโมยศิลาแห่งพลังที่แม่มดคนแรกครอบครองไว้ไอ้ศิลาสีแดงนั่นใช่ไหมอ๋อ มันคือศิลาเวทมนต์อ่ะ ศิลาเวทมนต์เหรอ มันกินกันอย่างพลังชีวิตของแม่มดที่บิดเบือนกฎแห่งพลัง มันคือศิลาต้องห้าม อ๋อศิลาสีแดงใช่ไหมอ๋ออิสตา จำใช่หรือเปล่าอิสตา คงไม่ได้เอาหัวเคาะกระบาลตายแล้วฮะองค์หญิง จำได้พวกอิสตาห่วงเมีย <laughs> ค่อยชั่วเมดมาด้วยเหรอนึกว่าเธอจะไม่ตื่นมาอีกแล้วนะ เหม่งน่ารักเหมือนเดิมอะ ใครไฟใช้หรือควันที่เรียมมาด่วนนะ <laughs> ไม่ใช่เหรอทำไมฉันถึง อ่านกับทหารคนอื่นช่วยเธอไว้ก่อนที่พวกเยอรมันจะพาเธอไปน่ะ เธอหลับตลอดวันหลังจากนั้นน่ะ ร้อนตลอดมาเลยเหรอแล้วสงครามเป็นไงบ้างคะ หรือว่าเรา ฉันจะบอกเธอที่หลังเองอะ ไม่ต้องพีพามไปหรอกนะ ฉันดีใจมากที่พาเธอตื่นขึ้นมานะ เอสตาอันนี้อ่านทันเนี่ยอันนี้อ่านทันนะ แค่พูดเลยก็จบไปแล้วองค์หญิง ในตอนนี้ก็ผ่านมา1 เดือนแล้ว แต่การไปแพ้ที่แลนเบิร์กนะ หลังจากที่หลบหนีออกจากเมืองหลวงพวกเราก็มุ่งหน้าขึ้นสู่ภูเขาอ๋อ แล้วซ่อนอยู่ในฐานลับใต้ซากโบราณสถานที่ป้อมปราการลับค่ะ ขอโทษครับ <laughs> นี่ฮะพวกเขาบอกว่าเป็นที่ลี้ซับซ้อนลับของราชวงศ์สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุน่ะ และตอนนี้ผู้บัญชาการทหารเขาอยู่ที่นี่ด้วยล่ะ และตอนนี้ถ้ำนี้ถูกใช้ในฐานะเมืองหลวงของประเทศ เอสตักใช่ไหม เพราะนั้น แลมเบิร์กก็ ถูกเยอรมันควบคุมโดยสิ้นเชิงเลยล่ะ หลายเมืองตามทางหลวงก็ด้วยนะ แล้วนะคุณหญิงเป็นเพราะหม่อมฉัน แพ้น่ะอย่าโทษเลยอย่าโทษตัวเองเลยไม่ใช่ความผิดเธอหรอก ฉันมันอวดดีเองนะ ทุกอย่างกำลังจะไปได้ดีเลย อย่างนั้นตอนฉันต้องระวังให้มากแต่แล้วน่ะ เธอคนนั้นบอกว่าเป็นแม่มดขาวตัวจริงเหรอ ฟื้นขึ้นจากพลังของวิทยาศาสตร์เหรอ แม่มดโซฟีเหรอ นั่นคือชื่อของแม่มดขาวในตำนานน่ะ ดูเหมือนเยอรมันจะตั้งใจจะการเอาเธอกลับมาจริงๆใช่ไหม ถ้ามันเป็นจริงเธอคงไม่ปราณีเราแน่นะ ถึงแม้จะเป็นเชื้อสายอย่างเธอก็ด้วยคงจะไม่แม้กับเราด้วยแหละ เธอคงเกลียดชังจากภรรยาของเจ้าชายในเทพนิยายคือบรรพบุรุษของฉันอ่ะ ถูกยศจากนางและคนของนาง ถูกขายไปเพื่อเอาสอบสวนในที่ที่เธอถูกประหาร เขาเพื่อเขาว่าเรื่องนั้นเรื่องจริงของตำนานแม่มดขาวนะ อ๋ออีกด้านหนึ่งของแม่มดขาวใช่ไหม ทั้งโลกกำลังพูดถึงความพ่ายแพ้ของเรานะ กับเรื่องความอ่อนแอในพลังของเธอ และตอนนี้ทั่วโลกกำลังหวาดกลัวแม่มดโซฟี หลับสนิทตอนกลางคืนทุย <laughs> ที่นี่หม่อมฉันจะใช้เวทมนต์ไม่ได้เหรอเพคะ ใช่ น่าเสียดายที่นี่ไม่อยู่ในแผนที่นั้นน่ะ เธอไม่สามารถใช้เธอสามารถใช้พลังในที่ที่ฉันใช้ไม่ได้เหรอ นั่นอาจจะเป็นเพราะศิลาเวทมนต์น่ะ ศิลาแดงใช่ไหม ว่าแล้วนะครับผมจะตามมาโฆษณาครับ มาครับผม ฝากโฆษณาแป๊บนึงเมื่อกี้ อ๋อโซฟีทำอะไรวะ <laughs> โอ้ ศิลาเป็นหมด ศิลาที่อยู่ประดับอยู่รอดของไม้เท้าเท่านั้นแม่มด ในภาพวาดของแม่มดขาว เสือสารลึกลับนั้นจะทำการดูดซับพลัง จากมืดดำและกัดตุนไว้เพื่อหรือตกผนึกโอเคครับผม ถ้าหลักการไหลเวียนของพลังคือแม่น้ำ งั้นแม่มดธรรมดาก็ แล้วไหนล่ะแม่มดธรรมดา ถามอยู่ครับผมปริศนา แม่มดธรรมดาจะใช้มันได้เฉพาะตอนที่หว่านน้ำลงในข้างแม่น้ำ แต่ศิลานั้นเก็บน้ำไว้ได้อะมันจะทำอะไรวะ Fiine และเปลี่ยนให้มันเป็นน้ำแข็งออกมา ระเบิดเหรอ แอสเนียก้อนใหญ่เลยนั่นน่ะ ท่านครับมีข้อความจากกัปตันบาเลอร์ครับผม นั่นคือบาเลอร์พืช ผมกำลังจะข้ามพื้นที่เป้าหมายแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เกือบพร้อมแล้วล่ะ มันคืออะไรวะ บอกปริศนามาหน่อยกันนะว่าใกล้คงไม่ใกล้จะจบแล้วล่ะ12 ตอนใช่ไหม อุ้ย อ้าวเว้ยสลายวะ อ๋อไม่ใช่เหรอ ทำอะไรวะ ไม่ทำอะไรวะ อ๋อเพิ่มพลังให้ระเบิดอ๋อ แสงสีดำนั่นคือระเบิดใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ มันคืออะไรวะอ๋อมันควบคุมได้เหรอ อ๋อ มันคล้ายๆเครื่องบินนำวิถีป่ะ เป็นอย่างนั้นป่ะวะ เพราะมันควบคุมได้อะตอนเนี้ย คล้ายๆป่ะวะเพราะมันแค่ใส่สีแดงเข้าไปแล้วมันก็ แล้วก็ฟินโซฟีก็สามารถควบคุมได้อะ โคตรโหดเลยนะไม่คิดว่าเราจะการบุกเบรทาเนียจะเกิดขึ้นแบบนี้อ่ะ หน้าโคตรดิ่งเลยวะ แผ่นดินไหลที่ถูกศิลาไม่หมุนดูดพลังออกไปหมดอะ หรือก็เหลือแค่ความว่างเปล่า เหตุผลที่แท้แพ้ที่โซลูนนั้นน่ะ อาจจะเป็นเพราะแม่มดโซฟีดูดพลังแม่มดก่อนที่เธอจะมาถึงอะ เพื่อดักจับเธอเลยล่ะ แม่มดได้ใช้พลังได้เกินขีดจำกัดตัวเองน่ะใช้แม่มดที่ไหนก็ได้นะ เธอเป็นคนที่น่ากลัวจริงๆ สงสัยที่ฉันรู้เรื่องของทั้งหมดนี้งั้นเหรอ สงสัยแล้วผม ตระกูลของฉันมีส่วนเกี่ยวข้องกับตำนานอ่ะ ไม่สิ เรามีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติการแม่มดขาวนะ อุบัติการแม่มดขาวนะผมเขาต้องเพราะฉันเชื่อและคิดเสมอว่ามันคือตำนานนะผม มาแต่หลังนี้เธอได้เห็นเธอแม่มดตัวจริงอ่ะ ฉันก็เปลี่ยนความคิดและเธอการค้นคว้าด้วยตัวเองค้นคว้านะผมและฉันก็ค้นพบหลังจากที่เธอ ไปที่เบอร์เทเนียแล้วล่ะ และจืดนั้นถูกซ่อนไว้ มันคือไดอารี่เหมือนจะถูกเขียนไว้โดยต้นตระกูลฉันผู้รับใช้เมื่อเทียนหนึ่งในเทพเจ้าชายแห่งเทพนิยาย ในนั้นเต็มไปด้วยคำที่เกี่ยวกับการทรยศบาปและความเสียใจ มันบันทึกเรื่องราวที่เคยร่วมมือกับโมโดและภรรยาขององค์ชายและขายโซฟีเพื่อการสืบสวนอ๋อขายโซฟีเพื่อการสืบสวนว่ะตลอดจนความลับเรื่องของพลังของเธอ อ๋อในโพสเตอร์ครับมีข้อความแล้วผมว่าไง กองกำลังขนาดใหญ่ของเยอรมันที่ทำด้วยแม่มดของโซฟีได้ทำการโจมตีเลเทเนียแล้วอะ What อ๋อจบ อ๋อ เละครับผม นี่โอ้โหทำลายโอ้โหทำลายที่สำคัญด้วยนะ เย็ดแม่ โคตรโหดเลยโซฟี เป็นไปไม่ได้นะ อันนี้ฝั่งเราปะ ไม่ใช่ว่ะมันน่าอยู่ทั้ง2-3 วันนะ แค่3 วันเหรอ นั่นเป็นเพราะข้อจำกัดทางเทคโนโลยีของเราเนี่ย ความเจ็บปวดในร่างกายเธอหายไปหรือยังล่ะ นั่นสิ ดีขึ้นเยอะเลย ดีขึ้นเยอะเลยไม่ใช่ไม่เอาดีกว่าเสียงไม่เบลขนาดนั้น แต่ก็ยังเพิ่มภาระอย่างมากอยู่นี่ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ยังไงตอนนี้ร่างกายของเธอก็เป็นแค่โคลนที่ไม่เสถียรน่ะ ผมไม่คิดว่าเธอจะอยู่นานขนาดนั้นนะ ฉันไม่สนใจ ขอให้นานพอที่ทำลายยูสตั๊กได้ โรงงานทำการผลิตร่างของเธอเพื่อทำเอาไว้แยกย้ายร่างแล้วล่ะโอ้ย โหกะโอ้โห ถ้ามึงจะทำเยอะขนาดนี้นะแล้วไว้ใจพวกนั้นรักษาสติของเธอไว้ได้เลย แต่ในเรื่องทุกนี้ความเป็นไปได้ ฉันไม่สนใจหรอก ฉันตายเพื่อเริ่มต้นใหม่ แล้วสร้างมาเยอะขนาดนี้มึงไม่กลัวมึงไม่ แล้วอีสตาร์มันสู้ไหวหรอวะพอถึงไม่ที่เธอสร้างเรียกว่ามันก็ตามฉันจะบอกว่าเรากำลังอยู่ในขั้นตอนดำเนินการพัฒนานะ อาวุธชนิดใหม่ที่จะใช้มัน และเตรียมการจะสมบูรณ์ในอีกไม่ช้า ถ้าอยากจะระบายความโกรธของเธอก็เชื่อฟังที่เราสั่งซะเข้าใจไหม กลัวก็กลัวโซฟีเหมือนกันนะผม <laughs> กลัวเหมือนกันแล้วมึงจะโดนทรยศเนี่ยเป็นไงบ้างการต่อสู้กับโซฟีนะ สุดยอดมากครับเปรียบกับแม่มดของอีสตาร์กนะ เครื่องบินขับไล่เราคงไม่โอกาสแน่วิตกเกินไปนะ แม่มดพวกนั้นทำลายกฎแห่งสงครามไปซะหมดแล้วนะ ขอโทษครับ ได้เปิดประตูนรกขึ้นมาเลยนะ ฟู แล้วตอนนี้คิดจะออกไปงั้นเหรอ นายเป็นคนบอกให้ฉันทำงานกับแผนกการออกแบบโดยไม่อธิบายเลยงั้นเหรอคิดอะไรอยู่กันแน่น่ะ ผมไม่ได้เดินหนีนะผมถูกเขี่ยออกมาต่างหากละสำหรับผมมันก็ดีหลายๆเรื่องนะ แต่ผมคิดไว้แล้วเรื่องเกิดขึ้นกับเราคนนั้นน่ะ แต่ผมก็โดนผลักดันให้ฝ่าบาทไปติดขอบแล้วล่ะ เพราะงั้นกัปตัน นี่คือการบอกคำบอกลานะ ผมจะภาวนาให้คุณทำสำเร็จแล้วกัน ถึงจะเวลาภาวนาให้คนอื่นแล้วไงหรอ เมื่อใดมีคนฝ่าบาทไม่พอใจได้ยินว่าคนคนนั้นจะอยู่เกิน6 เดือนหรอกนะ งั้นผมจะดิ้นรนเท่าที่ทำได้แล้วกัน ไอ้สไตล์ลุกไม่ไหวเลยครับผม อย่าฝืนตัวเองมากสิ กลับไปเตียงซะนะ โอกาสมันขึ้นอยู่กับเวลา เธอจะหายแน่นะ แต่ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้หรอก อายุแค่15ผม อุ้ย อุ้ย Fiine จะร้องไห้ว่ะ โอ้สงสาร และตอนนี้เราทำได้มีเพียงแล้วนิดนะ ทำไมพระองค์ไม่ออกนอกประเทศไปล่ะไปครับเอ้ยเอาจริงดิไอ้ฉันไปหาหลบที่หลบภัยงั้นเหรอนั่นสิไปครับ แทนที่จะอยู่ในประเทศ เราท่านได้ทำอะไรได้อิสระ ถ้าท่านหนีต้องไปตั้งรัฐบาลที่ต่างแดนนะ ถ้าองค์หญิงยังอยู่ที่นี่แล้วก็หม่อมฉันจะพยายามทำให้มันเป็นจริงให้ได้หมายว่าหม่อมฉันจะใช้ขาคนนี้ ถ้าเฟียนี่ไง งั้นเหรอ แต่ตอนนี้ฉันยังไม่ยอมแพ้ เธอก็สู้ไปเรื่อยๆนะสินะ ถึงคุณย่าบอกจะห้ามไม่ใช้พลังน่ะ แต่ฉันก็ยังจะไปบังคับให้เธอเข้าสนามรบนะ นั่นสินะฝนนะ ขอบคุณมากนะเอสตา ถ้าขอบคุณเธอไม่มากพอหรือขอโทษไม่มากพอนะ แต่ ฉันว่านี่แหละคือจุดจบนะ องค์หญิง เหม็นร้องไห้ไหมขอโทษนะ ฉันจะอยู่คนเดียวสักพักเลย Fiine ร้องไห้ว่ะ และเพลงมึงก็บิวเนาะ เอาเข้าไปกู ฟาบาทที่คือ ข้อตกลงสันติบาทสำหรับกองกำลังสัมพันธมิตร การถอนกองกำลังโดยสมบูรณ์จากแอฟริกา หมอช่องแคบเยอรมันตาและเกาะมอนตาอย่างไม่มีเงื่อนไขให้สิทธิเต็มที่ในซูยุตการยอมยกอาณาเขตตะวันออกกลาง เงินฟื้นฟูจากต่างแต่ละประเทศรวมทั้งหมด280 ล้านโอ้เยอะเลยเหรอ พวกนั้นจะยอมรับเหรอครับ แน่นอน ไม่สิ พวกมันก็ต้องรับ และหลังจากที่เราจบเรื่องกับฝ่ายพันธมิตร แล้วเราจะบุกรุกสหพันธ์โวก้า ฝ่าบาท เรามีสนธิสัญญาไม่ลุกรานกับสหพันธ์โวก้าอยู่นะครับ ถ้าจะตั้งใจเฉยไว้ละทำลายสัญญาแล้วบุกงั้นเหรอครับ ใครมันจะไปเชื่อโง่ไอ้พวกเวก้ากันล่ะ ถ้าตั้งใจจะทำลายสัญญานั้นตั้งแต่เริ่มเซ็นแล้วล่ะ ขั้นแรกเราจะเปลี่ยนยุโรปให้เป็นเขตแดนเยอรมันซะ แล้วจากนั้นเราจะข้ามไปแอตแลนติกเพื่อศึกสู้สุดท้ายกับแอตแลนตา จักรพรรดิเยอรมันยิ่งใหญ่จะปกครองนี่เอง อือหือ อันนี้ก็เป็นห่วงครับผม มันจะเกิดอะไรขึ้นภายหลังฮะ เพราะเหลืออีก2ตอนไง องค์หญิงร้องไห้ออกมาซะแล้ว เป็นห่วง Fiine ครับผม ไหวไหมเนี่ย อือหือ อุ้ย Izetta อุ้ยล้มครับผม บ้าบออะไรแบบนี้อ่ะ ถ้าเธอไม่อยู่บนเตียงเธอไม่มีทางหายนะ ฉันไม่สนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันหรอก อ๋อทำให้องค์หญิงร้องไห้ว่ะ เธอไม่สมควรที่จะร้องนะ แต่ถึงแบบนี้นะ สงสาร Izetta แล้วก็สงสาร Fiine ยังไม่ถึงกันนะผม ฉันยังไม่ได้ตอบแทนเลยนะดราม่าสูงมากฮะ Izetta ถ้าเธออยากจะเปลี่ยนมันโดยไม่สนว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ จะพอมีหนทางอยู่ อึ้งเลยว่ะสีแดงครึ่งนึงว่ะ โอ้ยังอยู่อีกเหรอ โอ้โห เอาแล้วว่ะ ตอนนี้พูดตรงๆว่าสงสาร Fiine กับแล้วก็ Izetta ในเวลาเดียวกัน โอเคครับ โอเคครับ ก็สวัสดีก็ตอนเรากลับพร้อมใหม่วันหน้าของ Izetta แม่มดคนสุดท้ายกับตอนที่11นะครับผม แน่นอนว่าจะจบในวันที่ ไม่เกิน20อ่ะ <laughs> เชื่อผมว่า โอเคครับตอนนี้ก็ตัวแล้วก่อนครับสวัสดีทุกคนครับ ไอ้ที่บอกพูดสวัสดีบอกผมว่า4 ทุ่ม และไอ้คลิปนี้อาจจะลงประมาณ10 โมงของ10 เที่ยงของมึงนู่นเนี่ยครับสวัสดีครับทุกคน